ถามว่าเขาอยากทำงานไหมเขาอยากทำ
ถ้าเกิดว่าให้ผมพูดตรงๆเลยนะ
สตาร์ทเล่นไม่ได้
ผมไม่สามารถที่จะไปไล่บอกทุกคนได้ว่า หนังมันเป็นอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นเพราะโควิด
สวัสดีครับพี่สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ เป็นยังไงบ้างฮะพี่กับการที่จะต้องอยู่บ้านเนี่ยตอนนี้แบบไลฟ์สไตล์การอยู่บ้านการ work from home ของแต่ละท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็เตรียมพร้อมเรื่องบทภาพยนตร์อะไรเงี้ยหนังเรื่องต่อไปแล้วก็
ฮะ
ออกกำลังกาย แล้วก็กินให้เยอะ
พี่ต้อมออกกำลังกายอะไรบ้างตอนนี้ไหนสอนทิปหน่อยสิ
ๆครับ ก็วิ่งครับวิ่ง <chuckles> วิ่งครับ
วิ่งเหรอฮะ วิ่งแบบนี้เปล่าพี่วิ่งรอบเตียงป่ะฮะแบบว่าอัลตร้ามาราธอน300 กิโลเมตรแบบว่าที่รัสเซียพี่ทำได้ไงไม่รู้เนาะ
วิ่งรอบบ้าน <chuckles> ใช่ <chuckles>
เฮ้ยจิตใจทำด้วยอะไรอ่ะคนที่วิ่งอัลตร้ามาราธอนรอบเตียงเนี่ย10
โอ้โฮ นานมากนะ
ชั่วโมงมั้งพี่
<chuckles> 10 ชั่วโมง10กว่าชั่วโมงครับ
เออแล้วพี่ต้อมวิ่งไหนวิ่งในหมู่บ้าน
อาวิ่งแถวบ้านอะครับวิ่งแถวบ้านวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
เออ เออแล้วก็แบบว่าวิดพงวิดพื้น workout อะไรไปเรื่อยแล้วพี่ตุ๋ยอะครับ
ครับ ครับ ครับ
ผมก็วิ่งฮะแต่วิ่งไปตู้เย็นแค่นั้นแหละวิ่งตู้เย็นแล้วก็กลับมาเตียงแล้วก็วิ่งไปตู้เย็น
อันนี้คือคนที่กักตุนสินค้าใช่ไหมฮะที่แบบว่าเวลาแบบว่าเขาแบบเปิดขายแล้วก็ซื้อกวาดเรียบพูด
ใช่ฮะ ใช่ คืออย่างพี่ต้อมนี่จะดูเป็นทางการไงผมก็แบบทำได้แค่นี้ครับคือวิ่งแล้วก็ไปกินแล้วก็กลับมานอนต่อฮะ
เออ แล้วแบบมีอะไรที่พี่ตุ๋ยแบบปกติไม่ได้ทำแต่ว่าเนี่ยช่วงนี้แบบได้ทำแล้วบ้างฮะพี่
ช้อปปิ้งครับออนไลน์
อืมแต่ก่อนไม่เคยเลยเหรอพี่
เออแต่ก่อนผมไม่ค่อยชอบอะผมเวลาผมไปซื้อของผมต้องแบบเห็นของไง
เออเหมือนกันต้องเห็นต้องจับต้องลองเนาะเออ
ต้องได้เลือกอะไรเงี้ย ใช่ พอหลังจากที่เข้าวงการโดยการชักนำของพี่ต้อมเข้าไปดู
ก็คือแบบว่าอย่างนี้ตลอดเวลาเออ
ใช่ ก็ได้ยาหม่องสูตรอินเดียมาทาแก้ไมเกรนเฮ้ยมันก็ work ดีมันก็แบบเออใช้ได้นี่หว่าอะไรเงี้ย
เออนะฮะแล้วบางทีเนี่ยก็มีการแบบว่าลดราคาด้วยใช่ไหมฮะส่งก็ไว
เออไม่ค่อยทันอะไอ้ลดราคาแบบที่เขาใส่โค้ดผมใส่ไม่ เป็น
flash sale อะไรอย่างเงี้ยนะพี่
ไม่ทันฮะเรียบร้อย
เดี๋ยวต้องฝึกนะต้องฝึกพี่ต้อมต้องสอนด้วยนะฮะให้เพื่อนแบบว่า flash sale ให้ทันนะพี่แต่ว่าอย่างพี่ต้อมเนี่ยคือล้ำมาก่อนแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำงานเนี่ยก็แบบป้องกันตัวเองมาก่อนที่โควิดจะระบาดอีกเพราะว่าใส่แมสมาตลอดใช่ไหมพี่
เขาเรียกผู้นำแฟชั่นครับ
เออไม่ตอนนั้นพี่กันอะไรเดี๋ยวถามก่อนฝุ่นหรอหรือยังไง
เปล่าเปล่าครับผมไปผ่าฟันมาแล้วก็มันเขาเรียกว่าไม่อยากให้เชื้อโรคมันเข้าก็เลยใส่หน้ากากไว้
อ๋อผ่าฟันคุดผ่าฟันคุดงี้
ครับ <chuckles>
ก็คือเนี่ยตอนนี้พอโควิด -19 มาปุ๊บคือเป็นไวรัสแบบหยุดโลกจริงๆคือตอนแรกก็คิดว่ามันจะส่งผลกระทบแค่แบบส่วนเดียวนี้ตอนนี้มันลามไปแบบคือทุกองคาพยพใช้คำนี้เลยอย่างในส่วน กองถ่ายภาพยนตร์เองเนี่ยหยุดไปนานใช่ไหมฮะแต่ว่าล่าสุดเนี่ยทางสมาพันธ์เนี่ยเขาก็มีการเขียนมาตรการขึ้นมาไปเสนอกับกระทรวงก็ได้ข่าวว่ากำลังน่าจะใกล้จะผ่านแล้วนะฮะแต่ว่าโอ้โหแบบพี่เห็นมาตรการยังเขาส่งไปให้
เห็น
เห็นแล้ว
แล้วใช่ไหมฮะ
ส่ง
ก็จริงๆแล้วคือที่อ่านมานะมันทำได้แต่ถ้าเกิดว่าให้ผมพูดตรงๆเลยนะ
อืม อืม อืม
ต้องวนไปที่แรกเลย
อืม
คือไปขอเงินเพิ่มก่อน
อืม
เพราะว่าปัญหาของแต่ละข้อมาเนี่ยมันใช้เวลาเขาเรียกว่าใช้บุคลากรที่มันต้องเพิ่มขึ้นแน่ๆ
อืม ฮะ
แล้วก็อุปกรณ์เพิ่มขึ้นคือมัน
อืมคน
วนไม่ได้ทีแรกเลยว่าไปขอเงินเพิ่มก่อน
อืม
ซึ่งเป็นไปได้ยาก ยากมากกับการที่แบบว่า จะให้มันเป็นงบเก่าและเวลาเท่าเดิมเพราะเวลาเท่าเดิมปุ๊บเนี่ย คนทำงานเองก็ทำงานไม่ทันอยู่แล้วเพราะนั้นคือมีมาตรการนี้เพิ่มขึ้นปุ๊บเนี่ยผมว่า
อืม
มันเป็นไปได้ยาก
อืม
แต่เป็นไปได้ง่ายโดยที่ถ้าคนนั้นมีเงินเพิ่มขึ้น
อืม
หรือเก่งเพิ่มขึ้นเก่งหมายความว่าเก่งเลยเพราะว่าผมว่าการหลอกถ่ายอะไรบางอย่างปุ๊บเนี่ยมันนานกว่าที่ถ่ายปกตินะ
อืม อืม
มันเพิ่มเวลาเข้าไปอีก ไหนเราจะมีมาตรการแล้วทำอะไรแล้วดันมีการที่จะต้องถ่ายให้มันเหมือนกับ ใกล้กัน
อืม
ถ่ายเหมือนกับ action ด้วยกันอะไรด้วยกันซึ่งมันกว่าจะถ่ายได้มันยาก
อืม
แต่มันเป็นปัญหาว่า ถ้าหนังเรื่องนี้ออกไปแล้ว
อืม
แล้วผ่านไป5 ปี ผมเป็นผู้กำกับผม ไม่สามารถที่จะไปไล่บอกทุกคนได้ว่าหนังมันเป็นอย่างนี้เพราะ มันเป็นเพราะโควิด
อืม
ซึ่งถ้าเป็นผู้กำกับ บางคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันต้องทำดีเพราะอะไร แต่สำหรับผมเองตัวผมเองผมใช้คำว่าผมรอแล้วให้มันโอเคมันจะได้ ทำงานได้เต็มที่ใช่ไหมงานทุกงานมันจะได้ออกมาเพื่อ
เออ
คนดู
อืม
เป็นคนเสพเป็นคนเสียเงิน
อืมฮะ
ผมว่าอันนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด
อืม
ของตอนนี้นะฮะ
ถ้ามองโลกในแง่ดีคนชอบบ่นไงว่าแบบหนังละครไทยมีตบจูบตอนนี้ไม่มีตบจูบแล้ว
อืม
มันจะเป็นปฏิวัติไปเลยเพราะว่ามันตบกับจูบไม่ได้ <laughs> ไม่รู้จะทำไงมันคุยกันห่าง2 เมตรพระเอกกับนางเอกเราก็จะแบบ คงไม่ได้ทำอะไรอย่างที่ อยากทำแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากต้องไปถ่ายจริงๆอ่ะมันอาจจะต้องเป็นเรื่องคนเขียนบทแล้วแหละว่าแบบ
อืม อืม
ทำไงวะให้
ปรับแก้ยังไงอืม
เรื่องมันสนุกได้โดยที่ ไม่ต้องมีฉากพวกนี้แต่ถามว่าเป็นไปได้ไหม มันยากมากครับ
มันยาก
อืม
เป็นไปได้
เอาง่ายๆเลยคือสิ่งที่ผมว่าคนทั่วไปก็คงคิดไม่ถึงเวลาเราไปกองถ่ายอ่ะคือ ส้มตำอ่ะ
อืม
ส้มตำเป็นอาหารประจำกองอ่ะ
อืม
ซึ่งช่างไฟต้องกินอ่ะแล้วเวลาช่างไฟกินอ่ะเขาไม่นั่งแบ่งแบบ
คือถ้า
อ
เขาเอาไป
ไม่กินส้มตำเนี่ยช่างไฟไม่มีแรงนะคือจัดไฟนี่ไฟไม่ได้เลยนะ
า
ใช่เขาไม่กินอย่างอื่นอ่ะเขาชอบ
เออ
อา
ส้มตำมากแล้ววิธีการกินของเขาคือการล้อมวงกันแล้วก็
เราอา
จกโซยกันแบบ
<laughs>
คือมันไม่แบบ
แล้ว
social distancing เลย
อา
คือเราไม่ต้องไปมองคนระดับดาราหรือแบบผู้กำกับอะไรที่แบบเขาอาจจะมีแบ่งได้เงี้ย
อา
อืม
แค่ช่างไฟอ่ะเราก็สงสารกันแล้วว่าชีวิตเขาแบบ เปลี่ยนไปเลยอ่ะ
อา
อืม
ไม่รู้จะมีความสุขกว่านะแต่ว่าถามว่าเขาอยากทำงานไหมเขาอยากทำเขาอยากเปิดกองแล้วล่ะเขาอยาก
อืม
อืม
จะมีเงินมาแล้วล่ะ
อืม
เราก็ต้อง อย่างที่พี่ต้อมว่ารอจังหวะให้แบบเฮ้ย
อีกนิดเดียวอีกนิดหนึ่ง
เรามั่นใจ
มั่นใจก่อน
อะฮะอีกนิดเดียว
ว่าเอ้ยเราจะทำยังไงให้มันได้ดีที่สุดอะไรเงี้ยครับ
อ่า
บางทีในวิกฤตเนี่ยมันก็มีโอกาสนะพี่อย่างผู้กำกับผู้เขียนบทอย่างพี่มันเกิดไอเดียปิ๊งอะไรขึ้นมามั่งไหมฮะในช่วงนี้ที่แบบว่าเฮ้ยเราจะเอาอันนี้สถานการณ์อันนี้ข่าวอันนี้เฮ้ยมาพัฒนาเป็นผลงานเป็นภาพยนตร์เป็นละครอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็ที่จริงมีครับมันพอโควิดเราก็เห็นโลกมันเปลี่ยนไปมากขึ้นเนาะ
อืม
มีคลิปหลายๆคลิปที่เราอ๋อชีวิตคนมันเปลี่ยนว่ะ
อืม
อะไรเงี้ย เราก็ตอนนี้เป็นช่วงเวลา
จดมุก
เขียนจดไว้ก่อนแล้วก็เก็บใส่ลิ้นชักไว้ก่อน
อืม
อืม
ถึงเวลาแล้วเราค่อยแงะมันออกมาซึ่งไม่รู้ว่า
อืม
ถึงเวลานั้นมันจะลาฟใหม่ไปยังนะแต่ว่า
ใช่
ผมว่ามันก็น่าสนใจหลายๆเรื่องผมว่าพี่ต้อมก็มีแหละทุกคนก็มีอยู่ในการที่แบบเฮ้ยเห็นโลกมันเปลี่ยนไปนิดนึงอะแล้วก็แบบ
อืม อืม อืม
อืม
อ่ะ
หาของ
อย่างพี่ตุ๋ยอย่างเงี้ยให้คิดเร็วๆตอนนี้นะฮะ มีพล็อตอะไรที่แบบว่าเป็นพล็อตตลกก็ได้ที่แบบว่าดึงเอาสถานการณ์ช่วงโควิดเนี่ยมาทำบ้างไหมพี่
ผมได้ข่าวเรื่องที่เรือทั้งลำอ่ะมันติดโควิดอ่ะ
ฮะ โอ้โหสยองมาก
น่าสนุกมากเลยนะ
Train to Busan อันนี้เป็นแบบว่าเป็นแบบเป็น
ใช่
Boat to Bangkok อะไรอย่างนั้นนะ
แบบรถมันไม่มีใครให้เข้าแล้วเรือแต่ละเรือเราลำใหญ่ไม่ได้นะเราไม่ค่อยมีทุนเท่าไหร่เราก็เป็นพวก เรืออิ่มทุนละกันเล็กๆไม่ค่อยมีตังค์ไม่ค่อยมีตังค์
เออคือจะมาเป็นไททานิกเป็นแบบว่าอะไรไม่ได้เนาะ เออลดงบ
ครับ
นะฮะพี่ต้อมล่ะครับ
คงเขียนได้แค่รู้สึกความรู้สึกแค่นั้นเองแต่ถ้าช่วงนี้ปุ๊บเนี่ยแล้วให้เขียนคำว่าโควิดหรือคำว่าโคโรนาปุ๊บเนี่ย ผมเชื่อว่าเวลาผ่านไปอ่ะคนจะเบื่อมากคนจะเอียนกับคำนี้มากแล้วจะไม่อยากเจอน่ะ แต่เราเก็บความเหงามันได้เก็บความรู้สึกมันได้แต่ไอ้คำเนี้ยผมว่าเหมือนตอนน้ำท่วมอ่ะต่อให้มีเรื่องอะไรที่มันเป็นน้ำท่วมไม่รู้อ่ะก็ไม่แค่ได้ยินก็
คือมันหลอนแล้วมันไม่อยากมาอยู่เออ
เอียนไปเอียนละเอียนละเอียนอ่ะฮะเพราะนั้นคือ
อ่าฮะ
เราเก็บความรู้สึกได้แต่เพียงแต่ว่าเรา
อืม
เขาเรียกว่าตีแผ่มันไม่ได้เพราะว่า ความรู้สึกของแต่คนแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน
อืมอืม
ว่าแบบโอ้ความเหงาไอ้คนอดอยากไอ้คนเขาไม่ได้อดเขาไม่ได้เหงาอย่างเราเนี่ยเขาอดอยากเนี่ย
อืม
คนละอย่างกันผมว่า
อืม
อันนี้เราเก็บได้แค่เป็น reference เรา
อืม
แล้วก็แล้ววันหนึ่งปุ๊บเราก็มาใช้ในหนัง หรือละครหรืออะไรบางช่วงบางตอนได้อะไรเงี้ยครับ
ฮะ อ่ะเราคิดว่าตอนนี้เนี่ยพฤติกรรมของคนดูบางพี่พฤติกรรมของคนดูเปลี่ยนไปไหมความคิดอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยนไหมแล้วจะส่งผลกระทบต่อวงการหนังเอาไม่ต้องวงการหนังทั่วโลกก็ได้นะฮะวงการหนังไทยอย่างไรบ้างพี่
อ่าฮะ ผมว่า หนังโรงหนังอะฮะ
อืม
มันสร้างมาเพื่อกล้องเพื่อเลนส์
อืม อืม
ที่เขาบันทึก เพราะการที่ ถ่ายมาปุ๊บเนี่ยเลนส์ระยะขนาดเนี้ยตึกสมมติว่าDay After Tomorrow นะครับ
อืม
หิมะ ถล่มถล่มมานิวยอร์กอะไรเงี้ย
ถล่มนิวยอร์ก อ่า
คือมันเท่าตาเห็นอะเราเห็นตึกใหญ่แค่ไหนอะในโรงหนังมันจะเห็นเท่านั้น
อืม แล้วมันอลังการด้วยนะมัน
มันเป็นเลนส์ ใช่มันเป็นเลนส์มันเป็นที่เลนส์เวลาเราคุยกับใครปุ๊บเนี่ยเราจ้องหน้าเขาเนี่ยระยะการพูดการคุยเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้
อ่ะ
เลนส์ของหนังมันจะบอก
ฮะ
แต่เพียงแต่ว่า มาอยู่ในทีวีในสตรีมมิ่งปุ๊บเนี่ยมันคนละอย่างละ
อืม
คือผมว่า มันได้อารมณ์คนละอย่าง
อืม
แล้ว คนสักพักหนึ่งดูสตรีมมิ่งผมว่าทุกวันนี้ก็เป็น
อืม
จะเอียน
อืม
มันจะเริ่มเอียนแล้วไม่อยากดูแบบ
อ๋อ
มันดูเยอะเกินไปละอะไรเงี้ยการเข้าไปดูในโรงหนังอ่ะเขาถึงระบุว่ามันเป็นมหรสพ
อืม
มันเป็นการรวมกลุ่มกันไปดูทำกิจกรรมกันเพราะนั้นคือผมว่าในโลกนี้มันมีกิจกรรมอย่างเงี้ยไม่เยอะเพราะนั้นคือมันต้องอยู่
อืม อืม
ยังไงก็อยู่
อืม อืม
ครับ
ต่อให้ตัวสตรีมมิ่งมันสนุกดียังไงอ่ะคนก็อยากมาดูหนังเพราะว่ามัน
อืม
โอเคเรื่องจอเรื่องบรรยากาศผมว่าเรื่องบรรยากาศสำคัญเรา
ฮะ
กินป๊อปคอร์นอ่ะ กินที่บ้านยังไงก็ไม่อร่อยเท่ากินที่โรงหนังอ่ะ
อืม
อืม
ป๊อปคอร์นเมเจอร์อย่างเงี้ยเราก็ยังอยากกินในโรงอยู่ไง
แต่เมเจอร์ขายนะพี่ตอนนี้ถึงแม้ว่าโรงหนังจะปิดแต่ขาย
ใช่ที่ส่งไปใช่ไหม ก็นี่สั่งไป
220 ถังเท่านี้
สั่งไป พยายามทำบรรยากาศที่บ้านให้เหมือนโรงหนังแ
บรรยากาศ อือฮึ
เออ
ต่ว่า สุดท้ายเรายังอยากกลับมาที่โรงหนังไงคือเรารู้สึกว่า
อืม
ได้รวมกลุ่มกันมาดู
อือฮึ
หนังตลกแล้วก็ได้หัวเราะด้วยกัน
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองคนเนี่ยทำหนังกันคนละแนวเลยอย่างพี่ตุ๋ยเนี่ยคนจะรู้จักว่าพี่ตุ๋ยทำหนังแนวตลกใช่ไหมพี่ทำป้าแฮปปี้ไบค์แมนส่วนพี่ต้อมเนี่ยก็จะกำกับเป็นหนังหรือว่าละครแบบแอคชั่นบู๊ล้างผลาญเลยสู้กันปล่อยของใส่กันมียงมียันอะไรเงี้ยแต่ว่าได้มาร่วมงานด้วยกันเนี่ยได้อย่างไรครับ
นะ คือจริงๆผมอะไปเชิญพี่ต้อมมา
อื
<laughs> เพราะ
ม
ว่าพอเราทำเรื่องไบค์แมนเนี่ยมันมีฉากที่มันต้องแอคชั่นอะไรเงี้ยแล้วแบบเอาตรงๆคือทำไม่เป็น
อืม อืมคือนี่ก็คือคิดภาพแบบอยากได้แบบ
ก็เลย
Fast and Furious อะไรอย่างนี้เลยนะใช่ไหมพี่ซิ่งรถ
ใช่ ได้แต่คิดนะเงินไม่เท่าเขาหรอกได้แต่คิดได้แต่คิด
<laughs> แบบว่าแบบกระโดดข้ามตึกอะไรเวอร์แบบอะไรอย่างนี้
ใช่ คือเราอยากได้
อืม
มันด้วยพระเอกมันขี่มอไซค์อ่ะเราก็ต้องแบบอยากได้ผาดโผนหน่อยมองไปแล้วก็คนนี้ครับเจ๋งสุดอะไรเงี้ยก็เลยเชิญพี่ต้อมมาช่วยเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยช
อ่า อืม อืม
ครับ
่วยถ่ายฉากแอคชั่นให้ด้วยอะไรเงี้ยครับอือฮึ
อืมแล้วเป็นยังไงฮะพี่ต้อมมาร่วมงานกันเนี่ย
ครับ
ครั้งแรกจากตอนนั้นไบแมนอ่ะสนุกไหมเอ่ย
ผม ครับผมว่าผม มีความสุขนะครับกับการที่ได้ร่วมงานกับตุ๋ยกับร่วมงานกับพี่ยอดร่วมงานกับคนที่ระลึกบริษัทระลึกอะไปกองถ่ายปุ๊บเนี่ย ผมไม่เคย มีปัญหากับกองถ่ายกองนี้เลยเพราะว่ามันมีความสุข มันได้เหมือนเราไปเจอกันแล้วเราก็ไปแก้ปัญหาด้วยกัน
อืม
ผมว่าอันเนี้ยเป็นบริษัทที่ทำแล้ว รู้สึกดีกับการที่เขาทำหนังที่มันเป็น หนังร่าเริงหนังตลกหนังเฮฮาหนังมีความสุขอะไรเงี้ยผมว่าผมมีความสุขกับกองนี้มากอะ
อืม อืม ฮะนั่นก็เลยทำให้แบบว่าได้ร่วมงานกันต่อใช่ไหมพี่จากไบค์แมนก็นำมาสู่อีเรียมซิงซึ่งอีเรียมซิงคราวนี้ขยายสเกลใหญ่ขึ้นเลยใช่
ครับ ครับ
ฮะ
ไหมฮะเป็นพีเรียดด้วย
อือฮึ
มีตลกผจญภัยแล้วซิ่งควายไปสู้กับจระเข้ยักษ์แบบโคตรไอ้เคียมไปเลยเล็กพลาสิตอะไรอย่างนั้นตัวใหญ่มาก <laughs> คือแบบคลานขึ้นมาเนี่ย โทษนะครับอุทาน สเกลกี่เมตรนะพี่ตัวนี้กี่เมตรนะ
โอ้ยใหญ่เนี่ย
โอ้ย ใหญ่
โอ้ตอนที่เขามาวางเหมือนเกือบจะจอนี่มั้งพี่ต้อม
มัน ก็ ประมาณจอนะฮะประมาณจอนะฮะประมาณจอน่ะ
โอ้โห นี่ใหญ่กว่าไอ้ Lake Placid อีกนะพี่
ใหญ่กว่าฮะใหญ่กว่าฮะ
ใหญ่มากคือดูในนั้นก็แบบว่าอุ๊ยแล้วแบบเบลล่าตัวเท่านี้
ใหญ่กว่าใหญ่กว่า ใหญ่กว่า
เบลล่าเหลือตัวเท่านี้
<laughs> น้อยไม่ได้น้อยไม่ได้
เป็นไงบ้างพี่เพราะว่าจะต้องมีแบบใช้ CG เยอะด้วยใช่ไหมฮะ
ก็เป็นการผจญภัยเราอีกรอบ <laughs> ในการทำ CG นี่แหละครับเพราะเราก็ไม่คุ้นเคย
<laughs>
เราไม่คุ้นเคยกับการแบบเอ๊ะจระเข้มันต้องแบบใหญ่พอยังวะ
อืม
อา
เอ๊ะหรือมันเล็กไปเอ๊ะหรือมันใหญ่เกินไป ผิวจระเข้มันต้องเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออเราคุยกันนานมากอะเรื่องจระเข้สเกลมันหรือว่าตัวมันอะไรก็แล้วแต่
อืม อืม แต่อย่างการแบบกำกับฉากแอคชั่นร่วมกับ CG อย่างเงี้ยทางพี่ต้อมเองก็ถนัดอยู่แล้วแล้วมันแบบ แบบเบื้องหลังเนี่ยพอเราต้องทำงานแบบที่มันแบบต้องแบบแอคชั่นไปด้วยแบบ เราต้องตลกไปด้วยอะไรเงี้ยมันมีความสนุกสนานหรือว่ายากง่ายยังไงไหมฮะพี่
โอ้โฮถ้าเกิดว่าถ้าเป็นแอกชันผมว่ามันเป็นแอกชันที่มัน ก็แอกชัน
อืม
สู้กันอยู่แล้วอะครับ
ฮะ
ผมว่าอันนี้ไม่ค่อยยากเท่ากับตลกมากกว่า
อืม
ต้องให้ตุ๋ยเขาเล่าให้ฟังพวกเรื่องตลกๆพวกฉากตลกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
คือ พอมันเป็นแอคชั่นน่ะเราพยายามทำให้มันจริงจังแต่ว่าด้วย
อือฮึ
character อะครับมัน ตัว character มันพร้อมจะตลกอะเราไม่
อืม
อือฮึ
อยากทำหนังตลกที่แบบ ตลกไปเรื่อยๆเฉยๆหรือว่าตลกไปแบบไร้สาระอะไรเงี้ยเราตลกผ่านสถานการณ์มากกว่า
ฮะ
อะฮะ
อืม
แล้วพอดีตัวละครเราเป็นคนตลกอะอย่างพวกนักคอมพี่เบิร์ดอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็พร้อมที่จะแบบถึงแม้เขาจะหนีตายอยู่นะด้วยความจริงจังอะแต่ว่าเราก็พร้อมจะขำ
อืม
อือฮึ
กับเขาอะไรเงี้ยมันเป็นแนวทางนี้มากกว่า
อืม อย่างอีเลียมซิ่งเนี่ยตอนแรกมีแผนที่จะเข้าตอนเดือนเมษานะฮะก็คือช่วงแบบว่าสงกรานต์เลยเป็นหนังแบบว่าฉลองความสุขดูกันเฮฮาทั้งครอบครัวแต่พอเจอโควิดเข้าไปต้องเลื่อนใช่ไหมฮะเลื่อนไปกรกฎาอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้มันมีผลกับหนังมั่งไหมพี่
ฮะ ใช่ อือฮึ คือผมว่ามันมีผลกับทุกหนังแหละ
อืม
ที่จะจ่อรอคิวไม่ว่าจะเป็นหนังไทยหนังเทศนะคือ
อืม
plan เขาวางไว้แล้วอะว่าหนังเรื่องนี้มันเหมาะกับ ช่วงเวลาไหนอะไรเงี้ย
อืม
ทั้งโรงทั้งผู้สร้างเขาจะมีการวางแผนไว้แล้วทีนี้
อืม
ฮะ
พอมันเกิดเหตุการณ์นี้มันก็ต้องแบบ เลื่อนๆไปแล้วยังมีการทบๆกันอีก
อืม
ซึ่งพอโรงหนังเปิดเราก็ไม่รู้ว่า <laughs> มันจะมีความ
เออเออ
บันเทิงขนาดไหนว่าหนังเรื่องไหนจะได้เข้าก่อนอะไรเงี้ย
อา
อืม
อะฮะ
อือฮึ
อ่ะอันนั้นก็เป็นสิ่งที่เดี๋ยวเราต้องรอลุ้นกันต่อ
ใช่
เราลุ้นกัน
ไปนะฮะ
แต่ผมว่าได้กำไรกับคนดูแหละเพราะว่าคนดูจะได้แบบโอ้โห
อะฮะ ใช่
มีหนังที่รอดูแบบเพียบเลยอ่ะ
ใช่ แต่ว่าแบบว่า พี่ตุ๋ยช่วยแบบแพรมเรื่องหน่อยได้ไหมว่า story มันจะเป็นยังไงเรื่องย่อเรื่องเนี้ย
คือแพลมได้แค่ว่าเบลล่าขี่ควายแล้วก็สู้จระเข้
อ่ะขอบคุณค่ะในตัวอย่างก็มีค่ะคุณพี่
<laughs> รอดูตัวอย่างอา
คืออย่างนี้คือตัวที่ดูกันเนี่ยมันเป็น teaser เรียกน้ำย่อยใช่ไหมทีเนี้ยที่จริงเราตัด
เออ
trailer เรียบร้อยแล้ว
ใช่
อ่า
แต่เราไม่สามารถเล่าเรื่องได้จริงเพราะว่า
เก็บไว้ก่อน
เก็บไว้ก่อนเพราะว่าพอได้ดู trailer ตัวเนี้ยถ้าได้ออกเมื่อไหร่คนดูจะเข้าใจนี่อ๋อเป็นเรื่องประมาณนี้แต่ว่าตอนนี้ขออุบไว้ก่อนเพราะว่า
อะฮะ
อืม
มันยังเดี๋ยวมัน มีการวางแผนไว้
อ่าเข้าใจเข้าใจมันวางแผนไว้แล้วแต่ว่าคุยถึงเรื่องเบื้องหลังการถ่าย
อา
ครับ
ทำได้ใช่ไหมพี่
ได้
เบลล่าเป็นยังไงบ้าง
โห คือพี่ต้อมอะเคยเจอเบลล่ามาก่อนผมอะ ไม่เคยเจอเลยพี่ต้อมเคยทำงานด้วย
อืม
ตอนเจอครั้งแรกเราก็จะแบบโหเบลล่าเบลล่า
คือแบบนี้เลยเนาะอ๋อ
มาอ๋อ เราก็แบบกลัวว่านางจะแบบ ทำไอ้นู่นไม่ได้ไหมไอ้นี่ไม่ได้ไหมอะไรเงี้ย
เพราะว่าในเรื่องนี้อีเลียมันต้องเป็นแบบเถลิดเถิดเทิงอ๋อ
ใช่ แต่พอมาเจอตัวจริงเราก็โอ้โหเจ๋งคือแบบ นางทำได้ทุกอย่างที่เรา
อืม
ขอแล้วบางทีมันเกิน limit ไปด้วย
อืม
คือเราก็ไม่คิดว่านางจะทำได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยบางอันมันก็แบบเฮ้ยทำได้ไงโดยที่แล้วเขาเป็นคนที่เข้าใจใน
อืม
sense of comedy อ่ะคือนักแสดงบางคนเนี่ยเก่งในเรื่องดราม่าเก่งในเรื่องแอคชั่นหรืออะไรก็ตามแต่เบลล่าเป็นคนที่แบบเก่งในเรื่องตลกด้วย
อืม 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 อืม
คือ เข้าใจว่าตรงเนี้ยต้องเล่นยังไง
อืมจังหวะยังไง
ใช่แล้วมีลูกละเอียดที่แบบ
อืม
คือเอาจริงอะตอนแรกผมก็ อ๋อเบลล่าก็คือเบลล่าแต่พอมาทำงานด้วยกันผมอ๋อรู้แล้วว่าทำไมเบลล่าถึงแบบ มาถึงทุกวันนี้ได้เพราะว่านางเก่งจริงอะไรเงี้ย
อืม
อืมแล้วพวกในฉากแอคชั่นนะคะพี่สำหรับนางเป็นยังไงบ้างฮะ
จริงๆคือตั้งใจฮะใช้คำว่าตั้งใจเพราะว่าคือตัวน้องเองอ่ะเก่งอยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่า
อืม
คือขอแค่เวลา
อืม
ขอแค่ความเข้าใจ แต่สักแป๊บนึงอ่ะผมเห็นตุ๋ยกำกับผมยังรู้สึกเลยว่า เออไปกันได้นะคู่เนี้ย
อืม
คู่นี้หมายความว่าอันบ้าแบบลุยๆบ้าๆกันก็บ้าๆกันไป
อืม
แล้วมันเป็นอย่างเงี้ย ทั้งเรื่องคือจะบันเทิงทั้งเรื่องสนุกทั้งเรื่อง คือปลายทางปุ๊บเนี่ย เป็นยังไงปุ๊บเนี่ยเหมือนกับเบลล่ากับตุ๋ยอ่ะ
อืม
เขาคุยกันมาเยอะมากอ่ะจนแบบว่าจนเข้าใจว่า หนังเรื่องเนี้ยทำแล้วมันออกเป็นยังไงมันออกมาเป็นอย่างที่เขาคิดแหละเวลา
อืม อืม
ร่างสุดท้ายก็เห็นว่าเออ เป็นอย่างที่เขาคิดกันเลยแสดงว่าเขาคุยกันแบบเข้าใจมาก
อย่างฉากแอคชั่นน่ะที่เราต้องไปถ่ายใต้น้ำอะพี่
อ๋อ
อืม
แล้วเราก็แบบกลัวว่าเบลล่าก็มาบอกแต่แรกว่าเฮ้ยเบลล่าก็ไม่
อืม เขากลัวเออ
ถนัดน้ำนะเพราะว่าเขา
ว่ายน้ำไม่ได้แข็งมากอะไรอย่างงี้
ไม่แข็งมากก็กลัวเราก็พยายาม
อา
save กันวางแผนกันอย่างดีว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราต้องหา
อา อา
stand-in หา stunt มา
อืม
เล่นแทนเบลล่าดีกว่าเราไม่อยากให้เบลล่าอยู่นานใต้น้ำ
อืม แล้วพอคือนักแสดงเนี่ยพอถ้าเกิดเขาไม่มั่นใจเนี่ยมันส่งผลต่อการ
ใช่
ใช่ใช่
แสดงส่งผลต่ออะไรด้วยอะเนาะ
อันเนี้ยทุกคนพี่ต้อมพี่ยอดเครียดหมดเลยว่าเราทำกันกับฉากนี้ดีปรากฏว่าถึงวันจริงอะ
อืม
stunt เล่นไม่ได้
อืม
<laughs> stunt
คือคนที่เล่นได้คือเบลล่า
ใช่
<laughs> เอาก็เอาวะ
เบลล่า <laughs> เบลล่าเล่นเองคือไปไปมาคือไอ้ที่วางแผนไว้เนี่ยคือเบลล่าเล่นเอง
อืม
อา
หมดอะไรเงี้ยครับ
อืม อืมคือมันก็เขาเรียกว่าเซอร์ไพรส์เราอะใช่ไหมคะว่าแบบเออเนี่ยมันเลยแบบน่าดูมากเนี่ยว่าเฮ้ยหนังมันจะพาเราเนี่ยไปสนุกพาแบบหฤหรรษ์แบบถึงขนาดอันนี้คือต้องรอเดี๋ยวต้องรออยากให้ฝากกำลังใจถึงคนทำหนังหน่อยครับแล้วก็ผู้ชมที่ช่วงนี้เนี่ยจะต้อง
ครับ
ต่อสู้แล้วก็ผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันฮะ
ผมเชื่อว่า ทุกคนน่ะอยู่ในเขาเรียกว่าอยู่ใน social อยู่แล้วคือเราพยายามที่จะทำให้หนังหรือว่าละครหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเกิดขึ้นมาเร็วมากที่สุด
อืม
แม้กระทั่งผู้บริหารเองนะครับคือเราพยายามทำให้มัน flow ทำให้งานที่มันทุกคนทำงานได้ตามที่อยากที่ตัวเองอยากทำแต่อย่างหนึ่งที่ผมคิดไว้ว่า
ครับ
เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย มันทำให้ เราทุกคนรู้สึกว่า เราโคตรรักงานนี้มากกว่าเดิมเลย จากที่แบบเราขี้เกียจตื่นแบบ เมื่อไหร่จะตื่นอีกแล้ววะอะไรเงี้ย
อืม
มาวันนี้เราจะโหยหาการออกกอง และการทำงานที่มันดีเพราะว่าการทำงานดีหมายความว่า
อืม
มันจะคัดคนเราเริ่มรู้แล้วว่าเศรษฐกิจมาอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันเริ่มคัดคนไหน ใช่ไม่ใช่
อืม
ดีไม่ดียังไงเพราะนั้นคือเราต้องพยายามทำอัพตัวเองให้ตามโลกให้ได้
อืม
เร็วๆนี้ครับผมว่าน่าจะทำงานด้วยกัน วงการบันเทิงก็น่าจะขับเคลื่อนต่อไปได้
อยากฝากบอกทุกคนว่าให้ ฮึบสู้ <laughs> กันต่อไปอีกนิดนึงนะครับผมว่ามันต้องผ่านไปได้แหละด้วยความเป็นมนุษย์อ่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาชีพไหนทำงานอะไรก็ตามผมว่า ทุกคนได้เรียนรู้ว่าอ๋อมันมีเหตุการณ์ที่ทำให้เรา ได้เจอ ความรู้สึกร่วมกันแล้ว
อืม
ทีนี้ที่เหลือก็คือเราต้องสู้ต่อไปแล้วก็ผมเชื่อว่ามันคงอีกไม่นานมากซึ่งเราก็
อืม
จะได้ผ่านพ้นมันไปได้แล้วก็พอผ่านพ้นปั๊บโรงหนังเปิดแล้วก็กลับมาดูหนังกันอีกนะครับเรามีหนังดีๆไว้เตรียมไว้เพียบเลย
พูดถึงแล้วนึกถึงหนังอย่าง Gravity อ่ะพี่แซนดราบูล็อกที่นางขึ้นไปเคว้งคว้างอยู่บนอวกาศนะ ลอยเคว้งอยู่แต่นั่นแหละความฮึดความอยากมีชีวิตไงทำทุกวิถีทางเพื่อให้กลับมาสู่บนโลกบนผืนพิภพได้อ่ะโอ้เนี่ยแหละฮะมันคือแบบความมหัศจรรย์ของมนุษย์นะครับแล้วเราทุกคนก็จะต้องต่อสู้ไปด้วยกันและสุดท้ายเลยฮะอยากให้ฝากผลงานครับอันนี้สำคัญที่สุดนะฮะสำหรับผู้สร้างงานนะฮะทั้งพี่ต้อมแล้วก็พี่ตุ๋ยเองเนี่ยมีผลงานอะไรที่กำลังจะฉายเร็วๆนี้หรือผลงานในอนาคตฝากให้กับผู้ชมของเมเจอร์ด้วยครับ
ก็ขอฝากอีเลียมซิ่งนะครับถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนก็2 กรกฎาคมในโรงหนังนะครับ
ก็ ฝาก หลังจากนี้มีหนังโรแมนติกแอคชั่นนะฮะเรื่องหนึ่งแต่ว่าชื่อเรื่องเนี่ยอาจจะเดี๋ยว รอขอคุยกับผู้บริหารนิดหนึ่งฮะแล้วก็ ฝากเรื่องอีเลียมซิ่งฮะเพราะว่า ผมว่าเป็นเรื่องที่เปิด โรงหนังขึ้นมาปุ๊บเนี่ยดูแล้วน่าจะมีความบันเทิงแล้วก็คุ้มค่าตั๋วคุ้มค่าที่เราจ่ายไป ผมว่าได้ดูเบลล่าในมุมอีกมุมหนึ่งที่น่ารักน่ารักแล้วก็สนุกตลกด้วยฮะโอเคครับ
ก็ผู้กำกับผู้สร้างผลงานเนี่ยเขาก็พร้อมแล้วนะครับมีผลงานคุณภาพที่พร้อมที่จะฉายให้ผู้ชมดูแล้วคราวนี้ผู้ชมพร้อมหรือยังเตรียมตัวพร้อมหรือยังนะฮะถ้าโรงหนังเปิดเมื่อไหร่เนี่ยก็หวังว่าผู้ชมเนี่ยจะให้ความมั่นใจนะครับแล้วก็เข้ามาในโรงหนังกันเยอะๆนะฮะมาสนับสนุนภาพยนตร์โดยเฉพาะภาพยนตร์ไทยนะครับจากผู้สร้างไทยนะฮะซึ่งตอนนี้เนี่ยโรงภาพยนตร์ Major Cineplex เนี่ยก็มีมาตรการเพียบเลยฮะเกือบ100มาตรการแล้วนะฮะที่ตอนนี้คิดกันขึ้นมาแล้วจะคิดอีกเรื่อยๆนะฮะอย่างเช่นอาการเปลี่ยนเบาะจากแบบ เบาะแบบผ้าอะไรเป็นเบาะหนังใช่ไหมฮะทำความสะอาดง่ายขึ้น hygiene ขึ้น
ใช่ใช่ เก่งมาก เยี่ยม
หรือว่าการกำหนดจุดต่างๆ มี social distancing ก็ต้องห่างกันแบบ
อืม ครับ
1 เมตร จุดนั่งรอจุดป๊อปคอร์นจุดซื้อตั๋วต่างๆ หรือว่าแม้แต่ในห้องน้ำนะฮะแบบว่าโถปัสสาวะของคุณผู้ชายเนี่ยก็จะมีการแบบเว้นกันนะฮะแล้วก็มีป้ายแปะชัดเจนการสัมผัสกับแบบพนักงานแบบจะยื่นตั๋วให้เลยเดี๋ยวก็จะมีมาตรการแบบว่าเว้นระยะห่างนะฮะเดี๋ยวต้องรอดูกันจะเป็นแบบเป็นไม้แบบว่า อย่างนี้นะฮะหนีบแล้วก็อย่างนี้เหมือนที่ตอนนี้ตามธนาคารก็ใช้กันอะไรอย่างนี้นะครับก็มั่นใจได้ครับว่าปลอดภัยแน่นอนวันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทั้งสอง
อ่าใช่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 
สวัสดีครับขอบคุณครับ
คนมากนะฮะ เดี๋ยวจะรอดูหนังเดี๋ยวจะรอดูตอนนี้แบบว่าอยู่บ้านนี่คือแบบ คือแบบว่าอยากดูเนี่ยวันนี้เมเจอร์ให้มาทำงานไงมาเป็นพิธีกรแล้วก็มาแบบ จอก็ยังขาวอยู่เลยเห็นแล้วมันก็แบบโอ้ยเราก็มานั่งกลิ้งเกลือกในที่ที่เราคุ้นเคยเนาะครับเดี๋ยวกลับมาพบกับรายการ Major Special Talk ใหม่นะครับใน EP ที่ 3 ครับเดี๋ยวต้องรอดูฮะว่าจะเจอกับผู้กำกับหรือว่าบุคลากรทางภาพยนตร์คนไหนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ